ชมความสวยงาม ในยามค่ำคืนกันบ้างค่ะ ชมความสวยงามที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะ เมื่อกี้ถ่าย เขาจุดพลุไม่ทันนะ มาเที่ยวงาน นี่นี่เจอแล้วขาใหญ่ ไปแล้วไปแล้ว วุ่นวาย บนกองข้าวอะนี่กองข้าวกองใหญ่ไหมนี่ ดูสิ สองร้อยห้าสิบแปดตันนะ เดินไปถึงไหนแล้วนะ นานๆจะแบบว่า ได้เห็นตอนกลางคืนนะ กองข้าวนะคะ กองข้าวเปลือก เท่ากับเจดีย์เลยนะเนี่ย คนก็หลั่งไหลมา คืนนี้มีหมอลำ
แน่แน่แน่สองเท่านี้
จะมีหมอลำ คนก็ไปดู
มีจื่อเขา
หมอลำ
อาจารย์เขาว่าเขา
ใครอ่ะ
อาจารย์เขาไอ้หำเขานึงไง
อ๋อ ชมพระธาตุบนหินนะ ชมพระธาตุบนหินตอนกลางคืนเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ